สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของข้อดีซื้อทรัพย์กับนายหน้านะครับ ก็มีคนซื้อหลายๆคนนะครับ ก็คือมีความประสงค์ที่จะไม่ซื้อผ่านนายหน้านะครับ ก็คือคุยกับเจ้าทรัพย์โดยตรงนะครับ ก็คิดว่าถ้าซื้อกับทรัพย์โดยตรงแล้วเนี่ยคือจะได้ราคาที่ถูกกว่านายหน้านะครับ ก็ผมขอบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันไม่เสมอไปนะครับอ่าเพราะว่านายหน้าหลายๆคนก็อาจจะมีการบวกเพิ่มนะครับ หรือไม่บวกเพิ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับนายหน้าของแต่ละคนนะครับถ้าเกิดเจอนายหน้าที่รับทรัพย์มาแล้วสายยาวอะไรเงี้ยคือไม่ถึงทรัพย์จริงเนี่ย คนซื้ออาจจะได้ซื้อทรัพย์แพงนะครับ อันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่องของนายหน้านะครับ ติดทรัพย์นะครับ ติดทรัพย์หมายถึงว่าก็คือติดเจ้าของที่โดยตรงนะครับ ก็ข้อดีนะครับในการซื้อทรัพย์กับนายหน้านะครับ หลักๆนะครับ ผมก็แจกแจงตามประสบการณ์ของผมนะครับ ก็ แบ่งได้ประมาณห้าข้อนะครับ ก็ข้อหนึ่งนะครับก็คือทรัพย์นะครับ ก็นายหน้านะครับ ก็คือหลายๆคนก็คือมีทรัพย์ให้เลือกเยอะนะครับ ก็ให้คำปรึกษาได้นะครับว่าเอ่อจะ ให้คำปรึกษาเรื่องของทรัพย์ได้นะครับว่า เอ่อคนซื้อต้องการทรัพย์แบบไหนนะครับ ทรัพย์ตรงนี้ราคาแพงไปไหมถูกไปไหมนะครับ แล้วก็มาเหมาะสมกับความต้องการลูกค้าหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงงานที่ดินนะครับ ก็ถ้าเกิดถ้าลูกค้านะครับ ไปซื้อกับทางเจ้าของทรัพย์เองก็อาจจะ เอ่อเสียโอกาสในการเลือกทรัพย์นะครับว่าอาจจะมีทรัพย์ดีๆนะครับ อยู่ในหมู่บ้าน หลังนี้อีกก็ได้ หรือเอ่ออาจจะมีที่ดินดีๆ แปลงดีนะครับ อยู่ที่อื่นอีกก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีโรงงานนะครับเอ่อโรงอื่นก็ได้ครับที่นายหน้าเอ่อเก็บไว้ในสต็อกนะครับ มีก็คือนายหน้านะครับ ก็มีตัวเลือกทรัพย์ให้เยอะนะครับ ก็ให้คำปรึกษาเรื่องของอ่าทรัพย์นี้มันเอ่อคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ แล้วก็มันสามารถกู้ซื้อได้ยังไงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อการแนะนำทรัพย์นะครับ ข้อสองนะครับก็คือให้คำปรึกษาเรื่องสินเชื่อนะครับ ก็นายหน้าหลายๆท่านนะครับ ก็มีความรู้เรื่องสินเชื่อนะครับ ก็ถ้าเกิดเอ่อเจ้าของทรัพย์ไปธนาคารเนี่ยก็คือธนาคารเนี่ยแต่ละธนาคารก็จะมีความรู้ของธนาคารนั้นอย่างเดียวนะครับ สีเขียวสีม่วง สีส้มอะไรเงี้ยก็จะมีความรู้ของธนาคารเขาอย่างเดียวครับ แต่ก็เป็นนายหน้านะเขาจะมีความรู้เรื่องของธนาคารเกือบทุกธนาคารนะครับ ให้ความรู้สินเชื่อของแต่ละธนาคารเบื้องต้นนะครับ ก็คือว่าจะควรจะซื้อซื้อซื้อทรัพย์ด้วยสินเชื่อเงินกู้กับธนาคารไหนดีนะครับ ก็สามารถให้คำปรึกษาเรื่องสินเชื่อได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่าประเมินราคาประเมินก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับ ก็สามารถทำให้ทำโดยเฉพาะกับท่านที่ต้องการซื้อทรัพย์มือสองเนี่ยต้องการกู้เต็มอย่างเงี้ยก็นายหน้าก็คือสามารถช่วยเรื่องของการดันประเมินนะครับ หรือต่อรองราคา ทรัพย์ของเจ้าของได้นะครับ ต่อไปก็เรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องของเอกสารนะครับ อ่านี้ผมจะพูดถึง ทรัพย์มือสองนะครับคือทรัพย์มือสองเนี่ยคือเอกสารที่ค่อนข้างเอกสารที่ต้องใช้ในการซื้อขายเนี่ย จุกจิกและรายละเอียดเยอะนะครับถ้าเกิดถ้ามีนายหน้าช่วยเหลือในสิ่งเหล่านี้ก็ นายหน้าก็อำนวยความสะดวกให้นะครับเรื่องของสิ่ง การยื่นกู้ถึงธนาคารนะครับจนไปถึงเรื่องแล้วเสร็จที่กรมที่ดินนะครับก็นายหน้าจะจัดเตรียมเอกสารนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับก็คืออำนวยความสะดวกตรงนี้ให้นะครับก็คือ มีความรวดเร็วในการ ทำงานนะครับ ข้อสี่นะครับก็เจ้าของบ้านหรือเจ้าของทรัพย์ ไม่อยู่อะไรเงี้ยฝากนายหน้าขายบ้านขายทรัพย์ขายโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับเจ้าของย้ายถิ่นที่อยู่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย คนซื้ออยากดูบ้านดูที่ดินดูโรงงานทันทีเลยก็ติดต่อนายหน้าเข้ามาเนี่ยก็สามารถทำได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าบางทีนะครับเจ้าของทรัพย์ไม่อยู่นะครับแต่นายหน้านี่คือเจ้าของทรัพย์ฝากกับนายหน้าไว้แล้วเนี่ยก็คือนายหน้าพาท่านไปดูทรัพย์ได้ทันทีเลยนะครับก็คือไม่ต้องเสียเวลารอเจ้าของกลับมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้ครับก็คือเท่ากับว่าเอ่อทางเจ้าของทรัพย์อาจจะเสียโอกาสในการขายนะครับแต่นายหน้านะครับก็ต้องเอ่อมีการ standby นะครับแล้วก็มีเอ่อกุญแจบ้านนะครับแล้วก็เอ่อ คอยที่จะเปิดบ้านให้ท่านเข้าชมนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับของการซื้อทรัพย์กับนายหน้านะครับอีกข้อหนึ่งนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้เป็นข้อที่เหลือเชื่อนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงกับประสบการณ์ผมนะครับก็คือนายหน้านะครับก็คือเป็นคนกลางไก่เกลี่ยนะครับระหว่างคนซื้อคนขายนะ ผมว่ามันมีจริงนะครับคนซื้อคนขายดีลเองไม่จบนายหน้ามาไก่เกลี่ยจบ มีนะครับก็หลายๆเคสที่ผมเจอนะครับพอดีคนซื้ออยากได้ทรัพย์ แปลงนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหนครับก็ ไม่ลดราคาให้อะไรเงี้ยก็คือนายหน้ามาไก่เกลี่ยนะครับแล้วทำเรื่องอะไรไก่เกลี่ยก็คือคอยประสานงานเป็นกาวใจอะไรเงี้ยคอยต่อรองราคาให้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเอออาจจะคนสองคนเนี่ยไอ้ไอ้คนนึงก็อยากขายคนก็อยากซื้อนะครับอาจจะไม่ถูกกันอะไรเงี้ยก็เลยใช้คนกลางเป็นคนไก่เกลี่ยคอยประสานงานฮะในเรื่องของค่าโอนค่าใช้จ่าย หรือยังไงอะไรเงี้ยเกิดคุยกันเองอาจจะตีกันเองอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับก็คือมันไม่จบครับแต่ก็มีนายหน้านะครับคอยไกล่เกลี่ยคอยเจรจาเนี่ยมันก็สามารถทำให้ดีลนั้นจบได้นะครับ เป็นไงบ้างครับก็ห้าข้อนะครับเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่องข้อดีการซื้อทรัพย์กับนายหน้านะครับผมว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ